เรื่องเล่าของยายวันที่3มา สวัสดีครับ คุณยายเอ้ยสวัสดีสวัสดีหลานเอ้ย ขอโทษด้วยนะพออายุมากแล้วสมองมันก็ความจำไม่แม่นเหมือนเดิมแล้วแหละ ว่าแต่เธอเป็นใครกันเหรอ ฉันเคยรู้จักเธอหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ เรียกผมว่าลูกชิ้นก็ได้ครับคุณยาย เป็นชื่อที่ไม่คุ้นเลย เป็นคนที่มาจากข้างนอกงั้นเหรอ แปลกแปลกมาก ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากทันเดอร์เบิร์ดผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่น่าจะมีใคร มาที่เกาะนี้ได้ตามใจชอบนะ ทันเดอร์เบิร์ด <coughs> อันนี้ดีกว่า คุณยายครับมันยากที่จะอธิบายสาเหตุให้คุณยายฟังนะครับ เห็นเธอแล้วทำให้ฉันนึกถึงสามีที่น่าสงสารของฉันขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้แม้แต่หน้าของเขาฉันยังจำเขาไม่ได้เลย ตอนนั้นพวกเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาว ในหัวของเรามีแต่จินตนาการที่ไม่สมจริง แต่บางคน ต่อให้อยู่ด้วยกันนานแค่ไหน ก็ ไม่พากันโตสักที เขาจากฉันไปแล้ว เขาต่อแพ ขึ้นมาลำหนึ่ง เพราะอยากจะข้ามทะเลไปยังเกาะของคนนอก เขาบอกเขาอยากจะล่าสัตว์อย่างอิสระ อยู่ที่นี่ อยู่ที่นั่น <coughs> อยากเก็บดอกไม้ ที่ไม่เคยเห็น ดอกไม้ที่สวยงาม เขาพูดแบบนั้นตั้งแต่เด็ก เขาน่ะไม่โตขึ้นเลยสักนิด ต่อมาลูกชายของท่านนักบวชไปเจอเขาที่ชายหาด เขานอนแผ่อยู่ตรงนั้นเงียบสงัดเหมือนกับเปลือกหอย ขาวซีดยิ่งกว่าทรายบนชายหาดกลีบดอกไม้พวกนี้เขากำไว้ในมือแน่นเลย ท่านนักบวชร้องไห้แล้วพูดกับฉันว่าเรือของ บรรพบุรุษปฏิเสธเขา ต่อไปวิญญาณของเขาต้องวนเวียนอยู่ในดินแดน ของพวกคนนอก ตอนนั้นฉันเองก็เพิ่งคลอดลูก เรื่องแบบนี้จะให้ฉัน บอกเขายังไงล่ะ ต่อมาลูกชายของฉันก็มีลูกเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้น ฉัน ก็ได้ส่งลูกๆของฉันขึ้นเรือสีเงินสว่างไสวลำนั้น แต่ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่บนเกาะแห่งนี้ เรื่องที่ฉันเป็นห่วง ก็มี แต่ คิโตะกับคีนะเท่านั้นแหละ อ๋อเป็นห่วงหลานสองคนเหรอ ไม่ต้องห่วงนะครับเขาขึ้นเรือไปแล้วครับ <laughs> เหลือแต่คุณยายเท่านั้นแหละครับยังไม่ได้ขึ้น คิโตะกับคีนะยังอยู่บนเกาะนี้ใช่ไหม เด็กก็ยังเป็นเด็กนะ จะไม่ให้ห่วงได้ยังไงกัน แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับคุณยาย ตัดจบก่อน